กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมโอ๊ตบางแพและรายการพระเครื่องสันขวานนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักนะเหรียญ ที่มีราคา นะสูงเหรียญหนึ่งของเมืองราชบุรี นะครับ ก็คือเหรียญหลวงพ่อยอดสูงวัดใหญ่อ่างทองนะครับ วันนี้ ทำไมเหรียญนี้ถึงมีราคาค่านิยมสูงมากๆนะครับ สูงมากๆนะครับ หลายหลายแสนนะครับ ถึงนะฮะ1 ล้านบาท นะครับ เพราะอะไรนะฮะความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อยอดสูง นะครับ วิธีการดูแท้เก๊พิจารณายังไง เชิญไปติดตามกันครับเพื่อนๆนะครับ หลวงพ่อยอดสูงนะฮะ เดิมทีนะที่ รับรู้กันมาก็คือว่า ประวัติท่านลางเลือนนะฮะหาประวัติไม่ได้ประวัติท่านลางเลือนรู้เพียงแต่ว่า นะฮะโบสถ์ นะเนี่ยวันนี้เรานั่งอยู่ที่โบสถ์ที่หลังผมเนี่ยคือโบสถ์เก่าแก่ ของวัดใหญ่อ่างทอง โบสถ์วัดใหญ่อ่างทองเนี่ยถูกสร้าง โดยเงินของเจ้าเมืองเวียงจันทร์ รู้กันเพียงเท่านี้ นะครับ พอค้นประวัติลึกๆกันไปแล้ว นะครับ จึงได้นะฮะมีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับเหรียญ และประวัติของหลวงพ่อยอดสูง จากพระที่ราคาค่านิยมหลักหมื่น ก็เปลี่ยนมาเป็นหลักแสนหลักล้าน อย่างรวดเร็ว นะครับ หลวงพ่อยอดสูงคือพระเถราจารย์1ใน8รูป นะที่ได้นิมนต์เข้าไปสวด ฉลองวังบูรพาภิรมย์ของพระองค์เจ้าภาณุรังสี ใน8องค์ที่เข้าไปนั้นได้แก่ 1. ปู่เข็มวัดม่วง นะฮะพระครูชัยคีรีศรีสว่าง 2. พระธรรมเสนานีแจ่มวัดโชค 3. พระครูอินทเขมาหลวงพ่อห้องวัดช่องลม นะครับ 4. เจ้าอธิการเทียน พุทธสโล วัดป่าไก่ หลวงปู่เทียนวัดป่าไก่อันนั้นก็หนึ่งหลักล้าน 5. นะ เจ้าอธิการยอด วัดใหญ่อ่างทองก็คือหลวงพ่อยอดสูง 6.
นะฮะ พระครูอาจารย์โสพลหลวงพ่อหัววัดกลางวังเย็น 7 เจ้าอธิการค้ำวัดกำแพงใต้และ 8 พระประหลัดเกียงวัดป่า นะฮะครั้งนั้นนะที่เข้าวังด้วยกัน นะครับครั้งนั้นที่เข้าวังด้วยกัน8รูป ก็ได้เกิดการสร้างอภินิหารและสิ่งอัศจรรย์ขึ้นในงานครั้งนั้นในวังบูรพาภิรมย์ นะครับ หลวงพ่อยอดนะฮะ พอสืบค้นประวัติแล้ว ต้องบอกครับเพื่อนๆท่านมีเชื้อพระวงศ์ นะเชื้อพระวงศ์ของเจ้าเมืองเวียงจันทร์ สืบสาย มาจากทางพระเจ้านันทเสน ซึ่งนะฮะ พระเจ้านันทเสนเนี่ยก็สืบสายตระกูลบุญช่วย นะครับสืบสายตระกูลบุญช่วย นะฮะ โดยพระเจ้านันทเสนเนี่ยก็คือพระโอรสคนโต นะฮะของพระเจ้า สิริบุญสาร พระเจ้าสิริบุญสารเนี่ยนะฮะ ก็มีพระโอรส3พระองค์ก็คือ 1 พระเจ้านันทเสน 2 พระเจ้าอินทวงศ์ และ 3 พระเจ้า อนุวงศ์ ซึ่งพระเจ้าอนุวงศ์เนี่ยเราจะคุ้นกันมากๆในศตวรรษที่3นะครับ คราวนี้นะเมื่อหลวงพ่อยอดสูงเองเนี่ยนะท่านได้สืบสายนะซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์นะจากเจ้าเมืองเวียงจันทร์ นี่ไงครับเลยเป็นเหตุให้โบสถ์ของเดี๋ยวให้ดูโบสถ์นะโบสถ์ของวัดใหญ่อ่างทองเนี่ยนะฮะ ได้รับ เงินสร้างโบสถ์ จากเจ้าเมืองเวียงจันทร์ ที่มาสร้างให้ นะครับหลวงพ่อยอดสูงที่วัดใหญ่อ่างทอง นี่โบสถ์เก่าหลังนี้อายุ หลายร้อยปีครับอายุเป็นร้อยปี นะครับก็วันนี้เราก็นั่งอยู่ที่ในโบสถ์เลย นะครับ หลวงพ่อยอดสูงนะฮะหลวงปู่เทียนวัดป่าไก่ นะฮะหลวงพ่อแจ่มวัดโชคหรือหลวงปู่เข็มวัดม่วง หลวงพ่อห้องวัดช่องลม เหรียญทั้งหมดนะฮะเหรียญทั้งหมด ของพระเถราจารย์เหล่านี้นะครับเหรียญทั้งหมดของพระเถราจารย์เหล่านี้ ได้ นะฮะได้รับการอนุเคราะห์ให้มีการจัดสร้าง จากร้านนาถาจารุปกรณ์ โดยการอนุเคราะห์นะให้มีการจัดสร้างจากพระองค์เจ้า นิพนธ์ภานุพงศ์ ซึ่งเป็นราชโอรสของเจ้าฟ้าภานุรังสี นะครับ ก็คือสาเหตุในครั้งนั้นเกิดความอัศจรรย์ก็คือมีการถ่ายภาพนะพระเถราจารย์เหล่านี้ที่อยู่ในงานฉลองวังบูรพาภิรมย์ปรากฏว่า นะฮะ พระราชธิดาของพระเจ้าภานุรังสี องค์ที่4ท่านเกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ได้ ปู่เทียนวัดป่าไก่เนี่ยก็มีขวานประจำตัวของท่านเป็นขวานเล็กๆก็ได้ทำการรักษาโดยการให้นอนลงแล้วก็ใช้ขวานเนี่ยเคาะตะตุ่มแล้วก็เคาะ นะครับ พอเคาะตะตุ่มแล้วก็เคาะไล่ไป ปรากฏว่า เกิดอาการเดินได้อย่างอัศจรรย์ พระองค์เจ้านิพนธ์ภานุพงศ์เห็นก็เกิดศรัทธาในตัวหลวงปู่เทียนแล้ว นะครับหลังจากนั้นเมื่อมีการ จัดการถ่ายภาพพระเกจิในพิธีนี้ ช่างภาพเนี่ยก็เห็นว่าถ้าเป็นพระสงฆ์ถือขวานจะดูเป็นการไม่เหมาะสม ก็เอื้อมมือไปหยิบขวานปู่เทียนออก ปรากฏว่า ขวานที่หลวงปู่เทียนเนี่ย ยกไปไหนมาไหนได้อย่างสบาย หนักหนักจนช่างถ่ายภาพยกไม่ขึ้น ก็ยังสร้างความอัศจรรย์และก็เรียกศรัทธาให้กับนะฮะ ข้าราชบริพารข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นะฮะและเชื้อพระวงศ์ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างยิ่ง นะครับแต่ เมื่อศรัทธาปู่เทียนแล้วด้วยในความศรัทธาเนี่ยหลวงปู่เทียนเนี่ยกลับให้การยกย่อง นะกลับให้การยกย่อง หลวงพ่อยอด หรือเจ้าอธิการยอดเนี่ย เป็นอย่างมาก ก็เลยทำให้นะเกิดการจัดสร้างเหรียญ ของนะพระเถราจารย์ที่เข้ามานะฮะสวดในการฉลองวังบูรพาครั้งนั้น หลวงปู่เทียนวัดป่าไก่ สร้างในปี 2464 พร้อมกับหลวงปู่เข็มวัดม่วง ด้วยความที่ นะฮะสร้างอภินิหารและทำให้พระองค์เจ้านิพนธ์ภานุพงศ์เนี่ย เลื่อมใสศรัทธามากๆ ปู่เทียนก็เลยมีการจัดสร้างเหรียญเนื้อทองคำ เนื้อนาคเนื้อเงิน ในขณะเดียวกัน หลวงพ่อยอด ก็มีการจัดสร้างเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อทองแดง ในปีถัดมาคือ 2465 ใช่ไหม2464 เพราะโรงงาน นะในสมัยก่อนเนี่ยร้านรับทำเหรียญจะเอาเหรียญเข้าไปทำเนี่ยเขาจะทำได้ ไม่มากเขาบอกว่าการจัดส่งเข้าไปปั๊มเนี่ยจะส่งเข้าไปเป็นคู่ นะครับก็คือได้คู่แรกก็คือ64ปู่เทียน วัดป่าไก่ และปู่เข็มวัดม่วง65ก็จัดส่งเข้าไป1คู่นะก็คือ เหรียญหลวงพ่อ ยอดสูง และหลวงพ่อแจ่มวัดโชค เห็นไหมครับ จัดส่งเข้าไปเป็นคู่แล้วก็มีการบอกกล่าวว่าที่เข้าไปในนั้นมีอยู่2องค์ซึ่งมีการสร้างวัตถุมงคลแล้ว อันนั้นก็น่าจะเป็นหลวงพ่อหัว วัดกลางวังเย็นหนึ่งละเดิมทีเนี่ยนะครับได้มีการหมายกำหนดการเนี่ยจองตัวหลวงพ่อฟักวัดบ้านโป่ง ซึ่งงานฉลองวังเนี่ยคือปี2461คาบเกี่ยว2462ก็น่าจะเป็นเดือนเมษา นะครับน่าจะเป็นเดือนเมษาของปีนะ61ปรากฏว่า นะฮะ หลวงพ่อฟักเนี่ยได้เกิดมรณภาพเสียก่อน ก็เลยมีการนะฮะได้นิมนต์นะ เจ้าอธิการค้ำวัดกำแพงใต้ไปแทนเป็นตัวแทนหลวงพ่อฟักวัดบ้านโป่ง หลวงพ่อเทียนวัดป่าไก่ จัดสร้างขึ้นในปี2465หลวงปู่เทียนนั้นนะฮะท่านได้เกิดในปี2398 2398ท่านมรณภาพในปี2469อายุท่าน71ปี อายุเยอะนะอายุเยอะนะครับอายุท่านไม่ได้น้อย นะครับ แต่ นะท่านได้สละตำแหน่ง เจ้าอาวาสและสละตำแหน่งเจ้าคณะหมวดอ่างทองตั้งแต่ปี2466อันเนี้ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่ง พิเศษ สำหรับพระ ในละแวกนี้เลยละแวกนะฮะตำบลอ่างทอง มักจะมีการนิยมสละตำแหน่ง นะพ่อครูวัดนาหนองก็สละตำแหน่งพ่อยอดก็สละตำแหน่ง นะปู่เทียนวัดป่าไก่เองท่านก็สละตำแหน่งไม่ได้อยู่เป็นเจ้าอาวาสจนมรณภาพ นะครับเหรียญหลวงพ่อยอดสูงมีการจัดสร้าง ในปี2465โดยนะพระองค์เจ้านิพนธ์ภานุพงศ์เป็นผู้ นะอนุเคราะห์ ไหว้วานให้ร้านนาถาจารุปกรณ์ เป็นผู้จัดทำเหรียญหลวงพ่อยอดสูงขึ้นพร้อมกับเหรียญพระธรรมเสนานีแจ่มวัดโชค หลวงพ่อยอดสูงเดี๋ยวให้เอาเหรียญขึ้นมาดู นะครับ หลวงพ่อยอดสูงนะครับ อันนี้ก็คือนะฮะ ภาพที่ขึ้นเมื่อกี้ก็คือนะฮะหลวงพุทธิสารประสิทธิ์อัมพรนาถาจารุปกรณ์เจ้าของร้านนาถาจารุปกรณ์นะครับเหรียญหลวงพ่อยอดสูงมีการจัดสร้างด้วยกัน3เนื้อนะครับคือทองคำ แต่ทองคำเนี่ย ประวัติการสร้างมีแต่ยังไม่พบเห็นเหรียญจริงในวงการ ทองคำ1เหรียญเนื้อเงิน1เหรียญเนื้อเงินก็คือเหรียญที่นะฮะเพื่อนๆได้เห็น อยู่อันนู้นเนื้อเงินนะครับแล้วก็เนื้อทองแดง เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะฮะเป็นเหรียญข้างเลื่อย นะครับนี่นะครับ อันนี้เนื้อทองแดงนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงิน นะฮะเนื้อเงินเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่มีความคลาสสิกมากๆนะเป็นเหรียญที่มีความคลาสสิกมากๆเป็นเหรียญข้างเลื่อย ลักษณะเดียวกับเหรียญหลวงพ่อโสธร2460 หรือเหรียญพระพุทธชินราช วัดใหญ่พิษณุโลกหลักการพิจารณาแท้เก๊ นะครับหลักการพิจารณาแท้เก๊นะครับเดี๋ยวขออนุญาต เพื่อนๆจิบกาแฟนิดนึง นะครับ ขอวางแก้วกาแฟ นะครับ ซึ่งผมบอกเลยครับว่าเหรียญเนี้ยณปัจจุบันที่ผมทำคลิปนี้ในปีพ.ศ. 2563 เหรียญนี้ยังไม่มีเหรียญเก๊ ยังไม่มีเหรียญเก๊ออกมาด้วยความที่หาเหรียญที่มีสภาพสวยสมบูรณ์เนี่ยไปถอดไม่ได้ แต่ถ้าเกิดมีการทำเหรียญนี้ขึ้น นะเราจะให้หลักการพิจารณานี้ก็คือโลหะต้องมีความเก่า นะครับมีความเก่าถึงนะ98 ปี หรือมีความเก่าถึง100 ปีเงินก็ต้องเป็นเงินเก่า นะฮะทองแดงก็ต้องเป็นทองแดงเก่าซึ่งเทียบเคียงได้กับเหรียญ เฟือง เหรียญเฟืองหรือเหรียญสตางค์รูที่เราใช้กัน ความเก่าต้องได้ก่อนนะครับส่วนการพิจารณาตำหนิบนเหรียญนี้นะครับ1เพื่อนๆดูเลยให้เหรียญเป็นข้างเลื่อย ถ้าเป็นตัวตัดหรือเป็นข้างปั๊มตัดนั้นไม่ใช่ให้เหรียญเป็นข้างเลื่อย ซึ่งลักษณะการเลื่อยเนี่ยแต่ละเหรียญจะไม่เท่ากันเพราะเป็นงานแฮนด์เมดคือใช้มือเลื่อย นะครับตำหนิด้านหน้าก็คือถ้าเพื่อนๆดูดีๆเม็ดไข่ปลานะครับเพื่อนๆดูเม็ดไข่ปลานะเม็ดไข่ปลาฝั่งนี้ เดี๋ยวลากตัวเราไปนะเม็ดไข่ปลาฝั่งนี้จะใหญ่กว่าเม็ดไข่ปลาอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะเม็ดไข่ปลาฝั่งนี้จะใหญ่ ใช่ไหมครับ ส่วนเม็ดไข่ปลาฝั่งนี้จะเล็ก แล้วเม็ดไข่ปลาฝั่งนี้นะครับ ข้างบนเนี่ย จะเป็นพื้นที่โล่ง จะห่างจากกระหนกเนี่ย นะครับ มากกว่าเส้นไข่ปลาเม็ดไข่ปลาฝั่งนี้ซึ่งเม็ดไข่ปลาฝั่งนี้จะชิด เห็นไหมครับในเหรียญเนื้อเงินก็เหมือนกันเพื่อนๆดูแอดมินพาพี่ไปหน่อย นะครับไม้ไปไม่ถึงนะครับนี่เห็นไหมครับเม็ดไข่ปลาฝั่งนี้นะจะไม่มีจะโล่งแต่ถ้าเป็นเม็ดไข่ปลาฝั่งนี้เห็นไหมครับ จะติด เพื่อนๆดูนะคำว่าหลวงพ่อยอดสูงนะเพื่อนๆดูหลวงพ่อยอดสูงสระอู สระอูเนี่ยนะจะ ชิดเส้นขอบเลย สระอูเนี่ยครับสระอูคำว่าหลวงพ่อยอดสูง นี่นะครับ สระอูนี่จะชิดขอบล่างเลย พื้นที่ไม่พอให้แกะสระอูอ่ะเดี๋ยวเรานำเหรียญทองแดงมาดูกันว่าเหมือนกันหรือเปล่า เห็นไหมครับ สระอูเนี่ยนะ จะแกะติดเส้นขอบเลย นะครับและหลักการพิจารณาสำคัญเลยของเหรียญที่เป็นข้างเลื่อยนะครับเพื่อนๆหู เนี่ยนะครับเนี่ย จะมีการแกะวงกลมไว้ นี่ จะมีการแกะวงกลมไว้แกะให้เป็น โดนัท เห็นไหมเนื้อทองแดงมี เนื้อเงินก็มี นี่เห็นไหมแกะให้เป็นโดนัทไว้ เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อเวลาเลื่อยเนี่ย เขาจะได้เลื่อย ให้ตรงรูปทรง นะจะมีการแกะนะหูไว้เห็นไหมแล้วหูเนี่ยเวลาแกะมาเนี่ยเขาจะมีร่อง เห็นไหมครับเขาจะมีร่อง ของเขาแล้วก็เลื่อยแล้วลักษณะของเหรียญข้างเลื่อยเนี่ยเขาจะเลื่อยเอาหน้าให้สมบูรณ์ พอเลื่อยเอาหน้าให้สมบูรณ์เนี่ยหลัง ก็มักจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน นะครับหลังก็มักจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเพราะเขาเอาหน้าสมบูรณ์ก่อนไงเขาไม่สนใจข้างหลัง นะครับ สามารถขยายภาพได้เต็มโดยที่ไม่ต้องเห็นโบสถ์เลยก็ได้นะครับแอดมิน นี่ เพื่อนดูเห็นไหมครับด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยเขาจะกิน นะครับเขาจะเลื่อยกินตรงไหนไปตรงไหนแหว่งเนี่ยนะเขาไม่ได้สนใจเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขาเอาหน้าด้านหน้าให้เป็นหลักก่อนด้านหลังเนี่ยจะแหว่ง จะตรงหรือไม่ตรงเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้สนใจ ฉะนั้นเหรียญใดก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆที่เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะถ้าด้านหลังว้าวๆแหว่งๆอ่ะมักจะแท้เลยเพราะเหรียญเก๊เนี่ยเขาจะทำหน้ากับหลังให้มันเท่ากันให้มันติดเต็ม ถ้าเหรียญข้างเลื่อยด้านหลังนะถูกเลื่อยไม่ตรงตรงไหนถูกกินไปว้าวแหว่งๆอันนั้นถือว่านะฮะเป็นหลักพิจารณาอีกหลักหนึ่งที่จะทำให้พิจารณาง่าย นะครับ ต้องบอกครับวันนี้นะฮะ ผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆว่าเหรียญหลวงพ่อยอดสูงเนื้อเงิน สนนราคาค่านิยมตอนนี้สวยๆอยู่ในตัวเลข1ล้านบาท ส่วนนะฮะเหรียญหลวงพ่อยอดสูง ที่สร้างในปี 2465 ที่เป็นเนื้อทองแดง สวยๆจะมีกระไหล่ทองเต็มๆนะสวยๆกระไหล่ทองเต็มๆสนนค่านิยมอยู่นะฮะราวๆ 4-5 แสนบาท นะครับแต่เหรียญเก่าเนี่ยเราก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเหรียญที่ไม่มีราคากลางเพราะเหรียญที่มีราคากลางอ่ะหมายความว่าถ้าเหรียญนี้คนหนึ่ง อยากได้ราคาแพงแต่สามารถไปหาที่อื่นได้ซึ่งมีราคาถูกกว่าก็จะถูกจำกัดโดยนะปริมาณเหรียญที่หลายๆเหรียญนะที่ทำให้เกิดว่าแพงมากไม่ได้นะเพราะที่อื่นมีถูกกว่าแล้วแท้เหมือนกันนะก็จะเกิดราคากลางขึ้นทันทีแต่สำหรับเหรียญเก่าเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าสภาพไม่เท่ากัน สภาพไม่เท่ากันอาจจะแท้เหมือนกันแต่ความสวยไม่เท่ากันเหรียญสวยเนี่ยถ้าเขาเรียกราคาสูงมากๆแล้วเราไม่สามารถไปหาที่อื่นได้ ใช่ไหมครับจึงกลายเป็นนะฮะ วัตถุมงคลที่ไม่มีราคากลาง นั่นแหละครับคือมนต์เสน่ห์ของเหรียญ พระคณาจารย์เก่าๆวัตถุมงคลต่างๆของพระคณาจารย์เก่าๆซึ่งมีน้อยชิ้น สภาพไม่เท่ากันจึงเกิดนะคุณค่าที่ไม่มีราคากลาง วันนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะทำให้เพื่อนๆ ที่ดูคลิปนี้ถ้าค้นเจอเหรียญแบบนี้ในบ้านนะครับก็จะสามารถนะฮะ เปลี่ยนเป็นเงินสดเอาไปซื้อบ้านซื้อรถประกอบธุรกิจได้อะไรก็แล้วแต่หรือนะฮะถ้าเจอเหรียญนี้อยู่ที่ไหน และเจ้าของเขาไม่รู้คุณค่าไม่รู้ราคา เพื่อนๆเอากลับมาในราคาที่ นะไม่สูงมากแขวนคอไปเลยครับ แขวนคอไปเลยพุทธคุณของเหรียญหลวงพ่อยอดสูงวัดใหญ่อ่างทองต้องบอกแบบนี้ครับ เหมาะสมอย่างยิ่งกับผู้ที่ต้องทำธุรกิจในการ ประมูล หรือมีการต่อสู้ มีการประมูลงานหรือมีการต่อสู้นะครับเพื่อทำโปรเจกต์ใหญ่ๆเพื่อทำโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับแขวนเหรียญหลวงพ่อยอดสูงนี้ไว้ นะผมบอกเลยครับว่า มักจะประสบความสำเร็จ มักจะอยู่เหนือคนอื่น มักจะเป็นผู้นำ มักจะทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆได้สำเร็จนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็คือเรานั่งอยู่ที่โบสถ์ โบสถ์และที่หลวงพ่อยอดเป็นผู้สร้างโดยเงินปัจจัยในการสร้างโบสถ์นี้เป็นเงินของเจ้าเมืองเวียงจันทน์ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับติดตามกันใหม่คลิปหน้าถ้าถูกใจนะครับกดติดตามและกด Subscribe ในเพจพระเครื่องสันขวาน สำหรับวันนี้ผมโอ๊ตบางแพกราบลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม